หญ้ารกขนาดนี้จะซื้อเครื่องตัดหญ้าน้ำมันมาตัดเสียงก็แสนดังดัง จะซื้อกรรไกรก้มลงไปตัดเองก็กลัวปวดหลังไม่คุ้มเลย เราขอแนะนำตัวช่วย เครื่องตัดหญ้าไร้สาย 12 โวลต์บอนชิ น้ำหนักที่เบากว่าเครื่องตัดหญ้าน้ำมันถึง 10 เท่า ทำงานนอกบ้านได้สบายๆ ใช้งานได้ยาวๆ โดยแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 3,000 มิลลิแอมป์ความเร็วรอบสูงสุด 6,000 รอบต่อนาที ตัดหญ้ากิ่งไม้อ่อนให้หมดได้อย่างรวดเร็ว ยืนตัดได้สบายๆ ไม่ต้องปวดหลังอีกต่อไป ด้วยก้านตัดที่สามารถยืดออกได้ถึง 125 เซนติเมตร เพิ่มความสะดวกสบายด้วยด้ามจับที่ถนัดมือมากยิ่งขึ้น วัสดุแข็งแรงทนทาน ลุยงานได้ดี เสียงเบา หมดห่วงเพื่อนบ้านมองแรง หัวตัดปรับระดับได้ถึง 3 ระดับ ให้เหมาะกับงานหลากหลายรูปแบบ หรือจะตัดกิ่งไม้เล็กๆ ก็สามารถตัดออกได้อย่างสบายๆ เครื่องมือสะดวกขนาดนี้มีติดบ้านไว้เถอะครับพ่อบ้านแม่บ้านก็ใช้ได้หมด หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ